สวัสดีค่ะ สังขยาใบเตยกลิ่นหอมๆเข้มข้นเข้มข้นแบบนี้นะคะ แอดจะทำไว้เป็นไส้ขนมปังนะคะ หรือถ้าใครจะทำเป็นไว้จิ้มกับขนมปังก็แอดมีสูตรให้ แอดขึ้นไว้ให้เรียบร้อย เรานำไข่ไก่ใส่ภาชนะผสมหรือใส่อ่างผสม ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่เกลือ ใส่นมข้นจืด ใส่กะทิ แป้งข้าวโพด ตามด้วยน้ำใบเตยนะคะ วันนี้แอดใช้ใบเตยผง แล้วก็เนยจืดค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้น้ำตาลมันละลายนะคะ และทุกอย่างมันเข้ากันดี คนใจเย็นๆค่ะ คนไปเรื่อยๆ พอมันเริ่มเข้ากันดีแล้วเราก็จะนำมากรองหนึ่งรอบนะคะ กรองเพื่อจะให้สังขยาของเราเนียนค่ะ จากนั้นเราก็นำไปตุ๋นผ่านน้ำร้อนนะคะ เราจะไม่ตั้งไฟโดยตรง คนไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณ สิบ นาทีกว่าๆ ก็จะเริ่มข้นขึ้นมาแบบนี้ค่ะ คนไปจนแป้งสุกดีแล้วก็นำออกมาคนข้างนอกอีกสักพักหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ใช้ไม้พายปาดค่ะ แอดจะทำข้นแบบนี้เพราะว่าแอดจะทำเป็นไส้ขนมปัง